กวน อันว่าอย่างนี้ กูไม่บุ้มเด็กสองตัวนะมันล่องมานะฮะตุ้นๆละ ระวังกิโลกิโลโลมาห้ามหัวนี่นี่
เขา เขาบอกให้มามันสั่งไว้โยม ถ้าป่าแต่มันตั้งมันห้ามสู้กันเลย นี่ห้อง เล่นกันสิ ห้องจะบนบาทเนี่ย ไปแสงกอง ผมจะแสงน้อย
นี่ชัดชัด ขวาน่ะ ชัดก็ได้ชัดก็ได้
ตัวนี้วะนี่น่ะ
ตัวยังไงนะพี่นะ อ่าตัวนั้นตัวไงนั่นเนาะ
ตัวแม่มันแบบห้อง
ป่ามันห้อมกันนะเนาะ
ดูห้องมัน
คุณก็หาคน
อันนี้อันนี้นี่ป่าซิวตั้งใต้นี่ เต็มหมดแล้วนี่
เออปลาซิวนะ
เออ
ซิวปลาหนาม
ช่วงช่วงนี้นี่ขึ้นมาได้อยู่
เออ
กินไก่นี่กัน
ถ้าว่าป่านี่รั้วแล้วก็ระวังด้วย ป่าที่หำมันเนี่ย
ออดน่ะ
นี่ตัวยังไงนี่
ขึ้นของใจ
นี่ตัวยังไงนี่ครับ
เดี๋ยวผมพา ขวดสองน้อยมากินไก่มาที่เดี๋ยวหามล่ะ
เออ
ผมว่า
กินสามร้อย
นั่น ว่ามันไล่สามน้อย
เดี๋ยวจะได้
สามน้อยเบียดขึ้นบนบนนกทางอยู่บนบกเลยไล่จับเอาจับเอาเนี่ย นกมันมนนั่นน่ะ
เออ
นั่นคือให้ไปเสีย ไปตีนแกงน้อยแกงมัน
กินก็แบบกินสามร้อยนะ
เออ กินตา
กินแต่น้อยแล้วกิน
น้อยตอนห้ามันต้องกิน
มันกินได้กิน
แต่คิ้วมันต้องกินแต่น้อย
นี่แล้วกินปูกินปลาแล้วไอ้ที่
น้อยแกงน้อยแข็งนี่แข็งนี่แตกสลังสลังนี่
อืม
ขึ้นมันนี่ เหนือจะเลิกมันตัวมันน่ะอะไรเนี่ย
ลงนี่
ไอ้ที่พอหันดำลูกพลังมันแบบนี้
พอน้ำเลิกกันเอาหันจะคิ้วอยู่อีน่ะ
มันดึงอยู่จะได้
หลอกเขาหลังเนาะ
ก็นะ
อืม
มันดึงอยู่ในน้ำดำลูก
อ่าไงลองแล้ว
ตัวตัว
เดี๋ยวขึ้นแล้วก็ลงนะจ๊ะ ขึ้นลงขึ้นลงเยอะ
ไอ้นี่หันหลายๆหันอะไร
นี่ขึ้นแล้วก็เคาะไว้ให้มันน่ะผมซา
ป่านั่นได้ไปกินนี่เขาได้มั้ง
โอ้บดีเอาไปฟรีฟรี
ป่าป้าป่า
แบบนี้
มันก็แล้ว
นั่นน่ะ
เนาะแบบนี้เนาะ
เอาไปฟรีก็แล้วเนี่ย
แน่เนาะ ปีแล้วมียังมนอยู่หนี พอปีมนมนคดหน้าผายคดคนหมายกันเนาะ
ป่านั่นเหรอ ก็ เป็นเพ่ดิตูขึ้นน้ำขาม
แต่ถ้ามันสอนอยู่ไหนมันจะอยู่ห้ามแล้วก็มันจะไปไหนหันก็ล่ะ
แห่ไม่ได้พุดเลยนะ
ทำให้ใช้นี่มันก็ลองดูสิ
แห้งขนาดป่านั่น
เจ้าผมจะบอกมันขึ้น
ป่านั่น
ถูกแล้ว
เป็นเนี่ยทำให้กล่องไหนเป็นอย่างนั้นมันกินได้ขนาด
นี่ก็ตึกน้ำได้หมด ป่าวัดทุกขามมันก็มาเพาะกันที่นั่นน่ะ
ก็พอมันอ่ะขึ้นมาหมดอ่ะกันจีน่ะ
ครับผม
วันนั้นวางก่อนนี่เล่นทุกขามมัน
ว่า
หมูนี่ก็จะลงไปด้วยกันด้วยก้า
อืม
ถ้าถ้าถึงจบมันเต็มอยู่นี่นะ
ทุกอย่างเล่นก่อนเนาะ ทุกอย่างเล่นก่อนละ
เหลือแล้วถ้าเล่นโหขายหมดละ
ทุกอย่างเลยมาทุกขามทุกขามกันเนาะ
เสียง
ไก่แก่นี่เอากัน
ทุกอย่างว่าจะหลวงหนูมาขายก้อน
ครับ
คิดบ่แต่ผู้หลวงเอามาขายเนี่ย แต่มันแบบไก่เนี่ย
มันนอกเขตไปแล้ว
จากวัดนั่นจะไปหานี่ซื้อทุกขายนี่เขาก็อู้ตามรักมันเกิดจะไปห้าม
บ่ งาน
ห้ามหมดอ่ะนอกเขตห้าม
ตรงนี้
เขาใครก็เคลียร์จะห้ามที่นี่เขาเอาเห็นเหนือนี่นี่เนี่ย
แคทไปก่อนแคท
แก่
รอจังหวะดี
นี่แหละเชียร์เขาเอาเห็น
เที่ยวเหรออยากห้าม